โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนในคลิปด้วยนะครับ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วยนะ ขอบคุณครับ สำหรับกิจกรรมในเกม ROV นี้เนาะ เป็นวงแหวนเวทฮาโลวีนมาแล้ว ลุ้นรับ skin ของ maloch zephys lauriel แล้วก็ hayate เนาะ ทั้งสี่ skin ในธีมฮาโลวีนไปเลย เพียง สามสิบ คูปองหรือสามารถเก็บสะสมฟักทองไปแลกรับรางวัลในหน้ากิจกรรมเทศกาลฮาโลวีนนี้ได้นะครับ แล้วก็มันจะมาพร้อมกับโปรโมชั่น แพ็คลูกกวาดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี เนาะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเหลือ เจ็ดสิบห้า คูปอง ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็คือ สี่ ตุลาจนถึง สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นเนาะ อันนี้ก็เป็น คงจะเคลียร์ข้อสงสัยให้หลายๆคนที่เหมือนกันว่า เออพี่ผมจะหาฟักทองได้จากไหน ก็คงเป็นกิจกรรมนี้แหละ และคิดว่าในอนาคตน่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันละกัน แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกันเนาะว่าจะมีโอกาสได้ฟักทองมากน้อยขนาดไหน หรือเราจะหวังให้ได้ skin เลยดี ก็โอเคนะ นี่ก็อยากได้ lauriel อยู่เหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูในหน้ากิจกรรมกันละกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง งั้นพร้อมแล้วตามมาเลย โอเค อ้าว กดไม่ไปอ่ะ ช่วงนี้เครื่องมีปัญหามากดเราไม่ค่อยไป โอเค มาแล้ว สำหรับกิจกรรมนี้ก็ทำไว้ในคลิปในช่องแล้วเหมือนกันเนาะ เป็นร้านค้าพเนจรฮาโลวีนเนาะ ไปดู skin อลิสกับ skin คีรากัน อันนี้ของอาญา อาญาก็เราก็มีคลิปอยู่ในช่องนะ ใครสนใจก็ดูได้ เราสุ่มกล่องไว้ โอเค งั้นว่า โอเค อันนี้ไอดอลเนาะ โอ้ย อันนี้น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวน่าจะดูอนาคตนะ กิจกรรมเป็นไง โอเค รับรุนได้แล้ว นี่ถ้าสะสมครบแปดสิบได้ฮีโร่อีกนะ <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมนี้ อ่ะ อยู่ตรง ร้านค้า เนี่ยมุมบนไม่มีใช่ไหม เอาไปร้านค้าดีกว่า โอเค มาดูตรงแนะนำตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นอยู่มีโปรโมชั่นนี่ เปิดเพื่อรับลูกกวาด ห้าสิบ ชิ้น จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง เหลือ เจ็ดสิบห้า คูปอง อ่ะ อันนี้เราซื้อแล้ว เรากดเปิดเลย <laughs> จะกดเปิดก็ตื่นเต้นอะ รู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่กดเลยนะ ตื่นเต้น <laughs> ว้าว ห้าสิบ ชิ้น <laughs> อันนี้ก็คงไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง ยินดีด้วยได้รับทั้งหมด หนึ่ง ชิ้นเนาะ ลูกกวาด ห้าสิบ ชิ้น อืม โอเค ก็กดตรงวงแหวนเวทอัญเชิญเลยเนาะ ก็เข้ามาในหน้านี้แล้วเป็นวงแหวนเวทฮาโลวีนมาแล้วก็ลุ้นรับสี่ skin เนาะ ก็มีของ maloch zephys lauriel แล้วก็ hayate เพียง สามสิบ คูปอง หรือสามารถเก็บสะสมฟักทองไปแลกหน้ากิจกรรมได้ โอเค อันนี้เรามาดูตรงอัตราการออกแล้วกันเนาะ วงแหวนเวทฮาโลวีน สี่ ตุลาถึง สิบ ตุลาคมนี้ใช้เพียง สามสิบ คูปองเนาะ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟักทอง เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีโมจิ แล้วก็เอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วน rune ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เท่าที่ดูโอกาสออกฟักทองมันเยอะมากเลยเนาะ ต้อง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเยอะมากเลยนะ กิจกรรมก่อนอันนี้มันอยู่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แต่อันนี้แสดงว่าน่าจะแจกฟักทองจริงนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ากิจกรรมนี้เป็นไงเรามาพิสูจน์กันด้วย เดี๋ยวขอไปดูของ อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ ของที่แลกอะโดยใช้ฟักทองมาแลกอะมี skin อะไรบ้าง อ่า ก็มีอลิส มีคีล่าเนาะ มี maloch แล้วก็มีเซลฟิส อ่าฮะ แต่ก็ใช้เยอะนะ ต้องเจ็ดสิบ ต้องเจ็ดสิบฟักทอง แล้วก็มี ยีบอกเซลฟิสไปแล้วใช่ไหม เซลฟิสเนาะใช้หกสิบ แล้วก็ lauriel ใช้หกสิบ เอ๊ะ lauriel เราว่าน่าสนใจนะ <laughs> เราดูอีกที แล้วก็มี hayate มีเตียวเซียน เตียวเซียนอีกตัวที่น่าสนใจ แล้วก็มีมีนะ อ่าฮะ แล้วก็มีอาเซงกา อาเซงกาใช้น้อยสุดเลย ยี่สิบ แค่ยี่สิบฟักทองก็ได้อาเซงกาละ ใครสนใจกิจกรรมนี้ก็มาเล่นกันได้นะ เพราะว่ามันก็มันจะหมดวันที่สิบแล้วอะ อืม คิดว่าน่าจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันแล้วกันเนาะ อันนี้วงแหวนเวทก็จะหมดที่สิบเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูของรางวัลกันแล้วกันเนาะ ของรางวัลมีอะไรบ้าง ก็มี maloch มีเซลฟิส มี lauriel แล้วก็ hayate ที่มีทั้งสี่ skin เนาะ แล้วที่เหลือเป็นฟักทอง สามสิบ ฟักทอง สิบห้า ฟักทอง เก้า ฟักทอง หก แล้วก็ฟักทอง สาม อืม กิจกรรมนี้ค่อนข้างให้ฟักทองเยอะเลยนะ แบบขั้นต่ำคือแค่สามอ่ะ ก็น่าสนใจอยู่นะสำหรับกิจกรรมนี้ อืม แต่ว่า skin ที่ได้เนี่ยก็มีประมาณสี่เนาะ อ่ะ เราดูตรงนี้อันนี้ ก็มีสี่ skin เนาะ แล้วก็ฟักทอง สาม ชิ้นถึง สามสิบ ชิ้น มีกล่องชิ้นส่วน rune ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ เอฟเฟกต์หนึ่งวัน แล้วก็อีโมจิหนึ่งวัน อืม แล้วว่าค่อนข้างโอเคนะ ถ้าได้ lauriel <laughs> หวังระหว่างสูงไปป่ะ เปอร์เซ็นต์ออก skin มันน้อยมากเลย <laughs> แต่ถ้าหวังฟักทองก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเราสุ่มครั้งนี้จะได้ฟักทองกี่ชิ้น แต่ว่าเราซื้อมาละห้าสิบเนาะ ก็เล่นได้ประมาณห้าครั้ง ก็ใครสนใจก็ลองเล่นหนึ่งครั้งก็สามสิบคูปองเนาะ อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน ไม่รู้ว่าอะไรดีว่านี้ละ <laughs> เอาง่าย ดูซิจะได้ skin ไหม เฮ้ย โห ได้ฟักทองเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ได้มาตั้งสิบห้าชิ้นนะ หกบวกหกบวกสาม อ่ะ สิบห้า ใช่ โห เยอะนะ ตั้งสิบห้าชิ้นเนี่ย โอ้ เราว่าน่าสนใจนะสำหรับกิจกรรมนี้ อือฮึ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวดูซิว่าเราแลกอะไรได้ยัง เอ๊ะ แต่น่าจะยังก็เพราะว่าอาเซนกาก็ยี่สิบแต่เรามีแล้ว ก็ถ้าจะแลก อืม อืม ถ้ามองอนาคตอยากเลือกเตลเซียนกับลอเรียลนะ อืม หรือแลกสองอันนี้ไปก่อนดิ <laughs> โอเค โอเค คงไม่เนาะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะว่ามี skin อะไรบ้าง ตามมาเลย
Do you need a friend?
Did you know that there are four hundred forty-four ways to skin a man?
More death, <sighs> more overtime.
Truth. The wicked shall face heaven's wrath.
I am the Ghost Walker.
Um, my eyes are up here.
My scythe thirsts.
The shifting sands are at my command.
โอเค ก็แปลกใจตรง hayate เนาะ เราก็ไม่เข้าใจว่า hayate กับมีนามันเข้าฮาโลวีนตรงไหนเนาะ อาจจะเอามาให้เต็มๆก็ได้ โอเค ก็สำหรับกิจกรรมก็น่าจะประมาณนี้เนาะ สำหรับกิจกรรมวงแหวนเวทฮาโลวีนอันนี้ เดี๋ยวลองไปดูกิจกรรมอื่นๆด้วยละกันว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ โอเค ไหนดูซิ อืม เดี๋ยวขอดูตรงกิจกรรมตรงนี้นะ เอ๊ะ เนี่ยมันกดไม่ค่อยไป โอเคได้ละ เออ ก็อันนี้ก็ อ๋อโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับ ผมจะทิ้งอ่าโค้ดไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ เออโอ้ย อันนี้น่าน่าสนใจนะ ได้รองเท้าฮาโลวีนด้วย อืม ก็ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวขอดูตรงร้านค้าหน่อย ก็ภารกิจปลดปล่อยนางพญาปีศาจ เนาะ ก็มีอยู่ในช่องนะ เราขอไปเล่นฟรีก่อน <laughs> มันเล่นฟรีทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเผื่อใครลืม <laughs> คิดว่าจะได้ไอ้เลือด <laughs> โอเค ประกาศในเกม อันนี้ก็ ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวขอไปดู Warrior Pass หน่อยละกันนะ Warrior Pass ของเราอะดูซิว่าตอนนี้ได้อะไรแล้วหรือยัง อือหือ นี่ก็เล่นมาเรื่อยๆก็ได้มาสามหกแล้วนะ ก็เราว่าก็ค่อนข้างเร็วนะ ว่า ยังไม่ได้เหรียญแล้วกำลังคิดอยู่ว่าถ้าได้เหรียญต่อไปจะได้อันไหนดี <laughs> โอเคไหนขอดูอ่ามีอันนี้ อีโมจิ เอ้ย เป็นอีโมจิถาวรด้วยอะน่าสนใจเดี๋ยวขอลองใช้ดูสิ อุ้ยมันแบนเงี้ย เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ก็โอเคอยู่นะ เออ โอเคอยู่ใช้กับทีมฮาโลวีนด้วยเออ เท่ดี <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะใต้คลิปนี้ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ